สวัสดีท่านผู้ชมนะครับวันนี้ก็มาชมมวยดีมวยฮิตวันจันทร์ ระหว่างฝ่ายแดงจักรกิจเทพพิชัยยุทธฝ่ายแดงตัวท็อปมวยดีจากภาคใต้จากจังหวัดสุราษฎร์ธานีฝ่ายแดง กับคู่ต่อกรของเขาเพชรศิลาศิษย์หนุ่มน้อย มวยดีจากอุบลนะครับก็โคจรมาเจอกันนะครับ จักรกิจนี้เป็นมวยหนึ่งในสิบของมวยที่ฝีมือดีนะครับเป็นดาวรุ่งจากภาคใต้ ก็ชนะมาหลายครั้งนะครับ เป็นดาวรุ่งเลยนะครับวันนี้ก็มาเจอกันกับเพชรศิลา ศิษย์หนุ่มน้อยจากอุบล ก็มาดูกันว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะในวันนี้ ก็กำลังลำมวยอยู่นะครับวันนี้เป็นเพชรศิลานะครับมุนเมือน ไหว้ครูสวยงาม หนุ่มน้อยจากอุบลมาดูยกที่หนึ่งกันเลยนะครับ อ้าว เพชรศิลา ทักทายก่อนเจาะยางเบาๆจะกิดทีบออกมา ลายเต็มหลัง ฝั่งซ้ายเลยนะครับ เพชรเพชรศิลา ตอนนี้ก็ กำลังเริ่มดูชั้นเชิงกันอยู่ จากกินตาคอมเมนต์เลยนะครับจ้องเลยนะครับ ยังเป็นอะไรที่ บูวามไม่ได้นะครับ จักรกิจพยายามขยับเข้าไปทีนิดนะครับเพชรศิลาก็เป็นมวยชั้นเชิงดีเหมือนกันนะครับ จากอุบลราชธานี กับอีกฝ่ายหนึ่งจากสุราษฎร์ธานี จักรกิจวางแข้งโอ้ วางแข้งเข้ามาเพชรศิลา ก็ พยายามเดินเข้าไปนะครับตอนนี้เพชรศิลาเดินเข้าไปเตะเจาะยางนะครับ เตะขวาเจาะยางน้ำหมัดซ้ายขวานะครับเข้าลำตัว โอ้เดินเข้ามาฟันศอกแต่ยังไม่โดนนะครับจักรกิจฟันศอกไปเพชรศิลาเตะวืดไป ยังเดินเข้าไปใหม่ เพชรศิลาขยับเข้าไปทีนี้กระโดดถีบสกัดออกมา เตะเจาะยางไป ก็เอาฟันศอกศอก ศอกโอ้ เพชรศิลาศอกเข้ามาแต่ไม่โดนนะวืดไป เพชรศิลาเดินเข้ามาจักรกิจเตะสกัดเจาะยางโอ้โอ้ขามีอาการนะครับเป็นไงเป็นไง จักรกิจโดนเตะขาโอ้มีอาการนอนไหวไหมรอดไหม อ๋อเพชรศิลาปฏิเสธหมัดซ้ายขวาเข้าไปเจาะยางโอ้เจาะยางโอ้ล้มลงเลยเนาะเป็นไงโอ้ไหวไหมมันรอดไหมกรรมการนับแล้วครับ กรรมการนับไป ยกที่หนึ่งอยู่นะครับยกที่หนึ่งอยู่เอาอีกไม่กี่นาที เพชรศิลาจะทำได้ไหมขามีการแล้วเพชรศิลาเดินเข้าไปเดินเข้าไป ทีสกัดไว้เตะเจาะยางเจาะยางเอา เจาะยางอีกครั้งไหวไหมโอ้เจาะยางครั้งเอาเริ่มฟื้นมาแล้วเดินเข้ามาแล้วจะกิดไม่ฟื้นแล้วเอาเตะเอาขาที่เตะมาได้แล้วครับ โอ้มวยคนนี้เริ่มดูเดือดแล้วตั้งแต่ยกหนึ่งเลยนะครับ อ่าเพชรศิลาเจาะยางอีกครั้งเป็นไงอยู่ไหม ฟันศอกบัดซ้ายขวาเข้าไปเพชรศิลาเดินแล้วโอ้โดน จับเบี่ยงล้มลงไปเพชรศิลาเสียหลักแล้ว เตะเจาะยางอีกอันนี้ฟันศอกเข้ามาโอ้หมัดกับเตะกับศอกครับ จักริดก็พยายามตอบโต้นะครับเจาะยางโอ้ไหวไหม หมดยกนะครับหมดยกที่หนึ่งโอ้รอดแล้วครับ รอดไปแล้วมาดูยกที่สองกันเลยยกที่สองเดินเข้าไป แทงเขาแทงเขา แทง เป็นไงแทงแทงเขาได้ไหม กรรมการเห็นว่าไม่ทำอะไรไม่ถนัดก็แยกออกมายกสองแล้ว อ๋อเป็นจักริดเดินเดินนะมัดซ้ายเสร็จลูกตัวโอ้เพชรศิลาก็ตอบโต้มาเหมือนกัน จักริดเดินเข้าแรกนะครับเพราะไม่มีอะไรจะเสียแล้วโดน ยกที่หนึ่งโดนนับไปเสียคะแนนไปแล้วครับยกที่สองก็ต้องไล่เลยเอาคืนนะครับ เพชรศิลาก็ต้องระวังให้ดีราคานี้ ขาดีกลับมาแล้วไม่เจ็บแล้วมันเจาะยางอีกครั้งไม่เป็นไร เดินเข้ามาโอ้จักริดเดินไล่ฟันศอกนะครับ ทำอะไรไม่ถนัดแยกมา จักริดเดินเข้าไปเลยไม่กลัวแล้วยกสองเดินเข้าไปฟันศอกโอ้โดนนะครับ ฟันศอกอ่าต้องทั้งศอกทั้งหมัดแรกก็แทง แทงเขาโอ้เพชรศิลาก็แทงเขาสวนมาโอ้ศอก ต้องระวังศอกดีแล้วเพชรศิลาโอ้ โดนเบี่ยงลงไปแล้วจักริด วิ่งเข้าไปเลยไม่สนใจอะไรแล้วต้องเอาคืน เดินไปเตะซ้ายนะครับลำตัว เพชรศิลาไงฟันศอกสวนออกมากอดแทงเขา เพชรศิลาต้องกอดไว้นะครับ ระวังศอกให้ดีนะครับจักริดต้องใช้หมัดใช้ศอก จักริดเดินเข้าไป เดินไปหมัดซ้ายเข้าไป ก็ กอดรัดพัดเบียงออกมาแทงเขา เอาต่างคนต่างแทง ตี ตีไม่ถนัดกรรมการแยกมา จักริดต้องเดินไล่แล้วตอนนี้ เพชรศิลาเตะลงมาโดน เข้าศอกเข้าไปนะครับแต่ก็โอ้แลกศอกกันนะครับแต่ยังไม่โดนจังๆนะครับโดนกาดอยู่ เพชรศิลายังถอยฉากแทงเขา อืม เอาออกมาแยกออกมาแยกมา จักริดเดินมาเดินมา แลกหมัด ทำอะไรกันมัน แทงเขา กรรมการก็แยกมายังทำอะไรไม่ถนัดครับ ยังทำอะไรไม่ถนัดแยกออกมา เตะสกัดต้องสกิดเพชรศิลาเตะสกัดสกิดเดินมาแลกหมัดแลกศอกโอ้โหเข้า หมัดเข้าไปเลยทั้งหมัดซ้ายศอกซ้ายเข้าไปเลย กรรมการแยกมานะครับเพชรศิลาก็พยายามประคองออกไปนะครับ เตะสกัดเจาะยางไปที่เดิมทำอะไรได้ไหมฟันศอกโอ้จักริดฟันศอกเข้าไปนะครับ ถึงกับหน้าซึมไปเลยโอ้เบี่ยงลงไปครับ เพชรศิลาเบี่ยงเอาจักริดล้มลงไปเอาลุกขึ้นมาไหม มาดูต่อยกสามกันเลยครับยกที่สามมาจักริดก็เดินไล่อย่างเดิมนะครับเอาแทงเขาได้ไหม แทง แทงโอ้เพชรศิลาแทงได้สองครั้ง กรรมการแยกมาทำอะไรไม่ถัด ไม่ถนัดก็แยกมากลางเวทีจักริดโอ้วิ่งเข้าไปศอกเลยแต่ยังไม่โดนนะครับเอา กอดไว้กอดไว้ ศอก จักริดพยายามจะใช้ศอกโอ้ มาเป็นไงฟันศอกอีกครั้งแต่ไม่โดนจักริดเข้าไปจะฟันศอกเอาโดนเขา สกัดมาอ้าว แทง แทงเพชรศิลายังแทงจักริดศอกนะครับคนหนึ่งเข่าคนหนึ่งศอก แต่ยังไม่ได้น้ำได้เนื้อกันเท่าไหร่ แทงเขาโอ้ฟันศอกก็พลาดไปลูกนี้กรรมการแยกมา มา จักริดเดินเข้าไปเดินเข้าไป สมัดซ้ายก็ลำตัวนะครับก็โดนกอดคอแทงเข่าอย่างเดิม เพชรศิลา แทงได้ไหม แทงได้ไหมไม่ได้กรรมการแยกออกมา ออกมาเลย จักริดเดินเข้ามาเดินเข้าไปไหมจักริดเดินเข้ามาหมัดซ้ายเข้าลำตัวอีกครั้งแต่ไม่โดนเท่าไหร่ไม่โดนเต็มก็โดนโอ้กับฟันศอก โดนเพชรศิลาล็อกคอไว้แทงเขา ทำอะไรไม่ถนัดกรรมการแยกมาเพชรศิลาเอาเข่ากันไว้ เข้าแรกศอกกันนั้นได้ ศอกเข้าแต่ยังไม่โดนจังๆครับโดนกาดอยู่ ตอนนี้ก็แทงเขากันกรรมการแยกมา เพชรศิลาก็ถอยไปจักริดเตะโอ้โดนเพชรศิลาเตะสกัดแล้วก็เป็นไงฟันศอก ฟันศอกแต่ยังไม่โดนอะไรยังโดนกายนะอืม เพชรศิลาก็ดันดันนะครับ ไม่ได้นะครับไม่ได้แทงแทงไม่ได้นะกรรมการแยกมา จักริดเดินเข้าไปเดินเข้าไป ต่อยลำตัวแต่ก็ไม่โดน จังเท่าไหร่ครับโดนเข่าโอ้โดนเข่าลูกนี้ เพชรศิลาได้ เข่าสวยๆดอกหนึ่งนะครับเดินเข้ามาเดินมาเตะ เมื่อกี้เตะอีกอ๋อเพชรศิลาไงเพชรศิลา กอดคอไว้กอดคอไว้ไงแทงได้ไหม ไม่ได้นะครับ จักริดไม่แทง กรรมการแยกมา จักริดเดินเข้ามาเดินโดนเตะสกัดโอ้ เตะอ๋อโดนเข้ามาโดนเตะสกัดแลกเตะกันอยู่ครับเข้ามาฟันศอกได้ไหมไม่ได้ก็กอด เพชรศิลาก็ล็อกเอวไว้อ่าทำอะไรไม่แยกมา เพชรศิลาถอยไปจักริดขยับขยับเข้าไป โอ้วิ่งเข้าไปต่อยนะแต่ยังไม่โดนนะครับโดนเพชรศิลาล็อกไว้ ล็อกไว้แทงเขาไหม แทงเขาได้ไหมไม่ได้กรรมการแยกมานะครับโดนล็อกนะครับ กรรมการก็แยกมา หมดยก อ่ามาดูต่อที่ยกที่สี่นะครับยกที่สี่จักริดก็เดินเข้าไปนะครับเดินเข้าไป อ่ายกที่สี่แล้วจักริดวิ่งเข้ามาเลยครับวิ่งเข้าไปเตะโอ้ วิ่งเข้าไปเตะโดนกาดอยู่นะครับยังไม่เข้าเตะไม่โดนเจอเพชรศิลาก็ซ้ำที่เดิมอยู่ครับอืมแทงเขา แทงเขาเพชรศิลานี่ได้เข่า เข้าเป้าเนื้อเนื้อ สองครั้ง กรรมการแยกมา จักริดเดินไปมัดคว่ำไปนะครับโอ้โดนศอกของโดนศอกของ จักริดนะครับลูกนี้เพชรศิลาถีบสกัด เดินเข้ามาก็โดนเตะสกัดนะครับยังโดนเตะสกัดเข้ามาล็อกคอไว้อ้าวศอกไปได้เข่าได้ไหม อ้าวหมุนมาแทงเข่าแทงเข่า เข้ามาวงในรู้สึกว่าจะ เป็นเพชรศิลาทำได้ดีกว่านะครับเข้ามาวงในจะได้เข่าของโดดเข่าของเพชรศิลา ตอนนี้ก็ จักริดเดินเข้าไปอ๋อเป็นไง ล็อกคอไว้ ล็อกคอไว้ แทงได้ไหมแทงไหมไม่แทง ไม่ทำให้สถานกรรมการแยกวงกลางเวทีจักริดเดินเข้าไปวิ่งเข้าไปไม่ใช่เดินแล้ววิ่งเข้าไป วิ่งเข้าไปทำไงโอ้ฟันศอกนะครับฟันศอกแต่ก็ยังไม่โดนเป็นน้ำเป็นเนื้อนะครับยังเฉียดไปเฉียดมาอยู่นะครับ เพชรศิลาเอาตัวรอดได้ไม่เป็นเป้านิ่งนะครับวนไปแทงเขาอืม ดอกนี้จะเป็นของเพชรศิลาอีกอย่างเดิมนะครับแทงเขา อ๋อจักริดเตะนำเข้ามายังเข้าไม่ได้ถนัดนะมามาซ้ายวนขวาออกไปอยู่นะเพชรศิลายังวนซ้ายวนขวาออกไม่เป็นเป้านิ่ง ล็อกเข้าข้างในก็จะเป็น โดนเพชรศิลาแทงเข่าอยู่นะ วงในนี้เพชรศิลาจะทำได้ดีกว่า จักริดตีมาแต่ลำตัวไม่โดนนะครับ ไม่โดนล็อกไว้แทงเขา ไม่ได้ล็อกไว้ ออกมาทำการแยกมากลางเวที จะกิดเดินไปเดินเข้าไปเดินไปก็โดนถีบโดน หมัดเข้าลำตัว โดนโอ้จะกิดแทงเขาโดน ได้เขาโอ้โดนศอกแล้วศอกเข้าไป อ่าเพชรศิลาเป็นไง โดนศอกไปถักๆคว่ำหัวไปกับการแยกมา จักริดวิ่งเข้าไปไม่ใช่เดินแล้ววิ่งเข้าไปเลยเตะโอ้โดนเพชรศิลาเตะสกัดเตะแล้วก็ล็อกคอ กรรมการก็ แยกออกมานะครับ แยกมาเพชรศิลาถอยไปเตะสกัดอีกอย่างเดิมเตะแล้วก็กอดเลย เป็นอะไรที่ทำให้จักริด แก้ยากนะครับเตะแล้วกอดเลยกอดแล้วก็พอได้จังหวะก็แทงเข่านะครับจักริดต้องเดินเข้าไปเอาทำให้ยิงหมัดโอ้หมัดเข้าลำตัวตรงนี้ เป็นไง จักริดก็ได้หมัดทั้งหมัดทั้งสองครับบางครั้งก็เข้าบางครั้งก็ไม่เข้า เดินเข้ามาเดินเข้ามาเดินเข้ามาทำไมโอ้โดนเตะสกัดบ้างนะครับ เดินเข้ามา หมดยกมาดูยกที่ห้าเลยครับทีนี้มันยกที่ห้าเอาโอ้จักริดวิ่งเข้าใส่เล่น รัวซ้ายขวาซ้ายขวาเข้าไปนะครับทีบสกัดเพชรศิลาทีบสกัดหมัดเข้าลำตัว เดินเข้าไปนะครับใช้หมัดแล้วจักริดหมัดโอ้หมัด กาเซข้างหน้าแต่ยังไม่โดนครับโดนไหล เพชรศิลา ถอยไป ถอยไปเตะที่เดิมนะครับเจาะยาง อืมจักริดก็วิ่งเข้าไปใส่หมัด ทั้งสองนะครับกะให้อยู่เลยเพราะต้องเอาคืนโอ้ศอกลูกนี้ โดนเข่าสวนเข้าไปจนยัดมุมเลยนะครับโดนเข่าของเพชรศิลายังไงถอยมา อ่าเข้ามาเข้ามาโอ้หมัดเข้ามาแต่ยังไม่ได้เนื้อเท่าไหร่นะครับ ยังเป็นแบบถากๆนะครับ เพชรศิลาถอยจักริดเดินเข้าไปเดินเข้าไป จะเข้าไป จักริดเดินเข้าไปต่อยลำตัวไม่โดนนะครับอ่าโดนเพชรศิลาดันไว้ดันไว้ เพชรศิลาวนออกมาวนมา อ่าพอเข้ามาได้ก็กอดล็อกไว้นะครับล็อกไว้ได้จังหวะก็ตีเขาเป็นลูกถนัดเขานะครับอ่าจักริดเดินเข้ามาเลยเดินเข้ามาเลย หมัดค่อมไปค่อมมาอยู่นะครับจะไม่โดนโอ้ เตะกาก้านคอแต่พลาดไป เดินมาแลกหมัดกัน อืม แลกหมัดอ่า เพชรศิลาก็ล็อกไว้นะครับ ได้จังหวะก็ล็อกไว้ อ่ายกที่ห้าใกล้มามามายังมีเวลาอยู่ยังมีเวลายกห้าแล้ว ล็อกไว้นะครับล็อกไว้ทำอะไรไม่ได้กรรมการก็แยกมา มีเวลาเยอะมีเวลาเยอะ เดินมายังไม่ทันตีนะครับก็กอดล็อก จากกิจแก้ไม่ออกเลยนะครับพอโดนล็อกบางครั้งก็โดนเข่าของเพชรศิลา เดินเข้ามาอืม กอดล็อกตีได้ไหม ตีไม่ได้กรรมการก็แยกมากลางเวที จักริดเดินเข้าไปเดินเข้าไป เดินเข้าไป ศอกไม่ได้ถนัดนะครับ เพชรศิลายังค้ำอยู่ค้ำอยู่ ทำทำอะไรไม่ได้กรรมการแยกมา เดินเข้าไปกิดเดินเข้าไป โดนถีบมาโอ้หมัดเข้าไปโดนไหล ยังไม่โดนจังนะครับโดนที่ไหลที่ ปลายๆนะครับปลายๆหมัด เดินเข้าไปเดินเข้าไป ถีบเพชรศิลาถีบสกัดโอ้โหเพชรศิลา ถีบมาแล้วก็โดนจักริดหมัดเหวี่ยงไปนะครับ ยังหลบทันอยู่นะครับยังไม่ได้เป็นเป้านิ่งนะยังหลบทันอยู่ มาแล้ว เป็นไง อ้าวไม่เอาแล้วครับเพชรศิลา จักริดไม่เอาแล้วเพราะว่า มันสู้ไม่ไหวแล้วถ้าตามไม่ทันแล้ว ยอมแล้วคือยอมแล้วนะครับจักริดยอมแล้ว ปลายยกห้าแล้วยอมแล้วโอ้หมด หมดยังยังยังกรรมการนับคะแนนอยู่นะครับ หมดยกแล้วนะครับหมดยกที่ห้าแล้วกรรมการนับคะแนน มาดูว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะนะครับ การรวบรวมคะแนนแล้วชูมือให้ ฝ่ายน้ำเงินนะครับฝ่ายน้ำเงินเพชรศิลาศิษย์หนุ่มน้อยจากอุบลราชธานีเป็นฝ่ายชนะไป